สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สถานีหัวลำโพงก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ ที่ประชาชนเลือกที่จะใช้เป็นจุดเดินทางกลับไปยังภูมิลำเนาที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่ากลับไปเยี่ยมครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันค่ะ ที่ประชาชนมาใช้บริการรถไฟที่หัวลำโพงกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงในวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมา ตามกำหนดเดิมนะคะ ที่มีกระแสข่าวว่าจะปิดการใช้งานที่หัวลำโพง ณ ตอนนี้ก็ยังคงยืนยันว่ายังคงใช้งานตามปกติ จึงทำให้มีประชาชนนะคะ เลือกที่จะใช้บริการรถไฟในการเดินทางไกลในช่วงเทศกาลปีใหม่ครั้งนี้ค่ะ
บรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงวันนี้ยังมีประชาชนทยอยเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง แต่ไม่คึกคักหรือหนาแน่นเช่นปีที่ผ่านมาค่ะ โดยประชาชนส่วนใหญ่ที่เลือกใช้บริการรถไฟต่างบอกตรงกันว่าค่าโดยสารที่ไม่แพง และมีความปลอดภัยแม้จะช้าบ้าง แต่ก็ไม่ส่งผลอะไรกับการเดินทางมากนัก ในขณะที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย วันนี้ได้มีการจัดเตรียมพ่วงรถตู้โดยสารจนเต็มหน่วยลากจูง มีขบวนรถโดยสารให้บริการรวมทั้งสิ้น 176 ขบวนต่อวัน และจะพิจารณาเพิ่มขบวนรถพิเศษเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนให้เพียงพอต่อความต้องการ โดยจะพิจารณาจากสถานการณ์ในแต่ละวันค่ะ โดยในช่วงของเทศกาลปีใหม่ตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2565 การรถไฟเตรียมรถเอาไว้คาดว่าจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 100,000 คนต่อวัน พร้อมกันนี้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยยังให้บริการสถานีต้นทางและปลายทางที่สถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพง รวมถึงเปิดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางเขน สถานีหลักสี่และสถานีดอนเมืองได้ตามเดิม ตลอดจนจะมีการเข้มงวดมาตรการด้านสาธารณสุขในการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19
ทางกับขบวนรถไฟในเส้นทางสายเหนือในวันนี้การรถไฟได้เพิ่มขบวนรถ ด่วนเลขที่ 5 กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่
ค่ะ พี่จะเดินทางไปจังหวัดไหนคะ
ปัตตานีค่ะ
ไปปัตตานี ไปนี่ไปเที่ยวหรือว่าไป
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้านนะคะ พี่ก่อนหน้านี้ทราบไหมคะว่าหัวลำโพงเขามีข่าวว่าจะปิด
ทราบค่ะ
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ เฉยๆค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ปิดก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ไม่ปิดแล้วคิดว่าเป็นยังไงคะ
ไม่เป็นไรอะ ก็รู้สึกดีดีใจเหมือนกันนะแล้วตัวมันเป็น
คิดว่ารถไฟดีกว่าการเดินทางอื่นๆยังไงคะ
ก็สะดวกดีค่ะ ราคาก็ พอประมาณค่ะ
พอประมาณ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับการเดินทางด้วยวิธีอื่นพี่มองว่าราคามันต่างกันเยอะไหมคะ
มันต่างกันเยอะค่ะแต่ถ้าเราว่าเราอยู่ตู้ชั้นสามอะไรนี่มันแตกต่างกันเยอะเลยกับรถทัวร์อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็มันก็ปลอดภัยมากกว่า
ปลอดภัยมากกว่า ใช้บริการรถไฟมานานมากแค่ไหนแล้วคะกี่ปีแล้วคะ
ใช่ โอ้หลายปีแล้วค่ะ
คนคะวันนี้จะเดินทางไปที่ไหนเอ่ย
อ๋อไปโคราชครับ
กลับบ้าน
ครับผมกลับบ้านครับ
อยู่กี่วันคะเนี่ย
อ๋อไปประมาณ2 วันนะครับสองสามวัน
2 วันเอง
สองสามวันนะครับ
ค่ะทำไมเราถึงเลือกใช้บริการการเดินทางด้วยรถไฟคะ
ก็มันสะดวกดีครับก็คือว่าเดี๋ยวพอไปถึงตรงนั้นก็จะมีพี่เขยมารับต่อก็ไป ปีเว้นปีอะครับพี่
ปีเว้นปี มองว่าสะดวกสบายไหมคะรถไฟ
ก็สบายดีครับก็สะดวก
สะดวกราคาคะ
ราคาก็ พอไปได้พี่ นะเศรษฐกิจอย่างนี้นะ
จะเดินทางกลับไปจังหวัดไหนเอ่ย
ไปอุดรค่ะ
ไปเที่ยวหรือว่ากลับไปเยี่ยมบ้าน
ไปเยี่ยมบ้านค่ะ
เดินทางกี่วันคะ
ก็ไป สองทุ่มครึ่งก็ไปถึงอุดรตี 5:30ค่ะ ก็มันก็สะดวกทุกอย่างนะคะ มันแบบว่ามันก็ปลอดภัยค่ะ มันก็ประหยัดค่ะ
ถ้าหากว่าเขาปิดสถานีหัวลำโพงเนี่ย จะกระทบเราไหมคะในเรื่องของการเดินทาง
ก็ต้องไปที่บางซื่อนะคะ ค่ะค่ะ
มองแล้วลำบากขึ้นไหม
มันก็ไม่ลำบากค่ะ ถ้าเราจะบริการทางรถไฟนะคะค่ะ ก็ให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ